แม่ชอบอาจารย์ค่ะ แม่หน้าตาคล้ายกับอาจารย์คือคือไม่ทราบนะอาจารย์สวยแต่แม่ไม่สวยอยากอยากสวยแบบอาจารย์น่ะนะแล้วก็อาจารย์สอนแบบธรรมชาติไม่ต้องเสริมแต่งมาก อยากพูดเลยก็พูดเผลอๆอาจารย์จะด่าแม่ก็ได้แต่แม่ด่าตอบนะ <laughs> ครั้งนี้ครั้งที่สามชอบชอบและอีกอย่างนะแม่ชอบก็แถมเครื่องสำอางเยอะเออนี่คือชอบ
นี่ถ้ามาเรียนตั้งแต่สิบปีที่แล้วอะได้ผัวเจ็ดคนแล้วคุณแม่
ใครไม่เอามันเลยลูกเออ
คุณแม่ต้องหับผัวรั่งคุณแม่ ยังทัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมื่อรู้กันปนันได้แหละ แต่งตามาติดขนตามาแล้วก็ติดตาสองชั้น รู้สึกว่าตาจะคมและก็สวยกว่าเดิม เข้มขึ้น เพราะว่าป้าเนี่ยตาโต แล้วก็ตอนนี้กำลังเสริมให้มันกับสาวอินเดียเพราะเพราะป้านี่หน้าตามันคล้ายๆอินเดีย ตอนนี้อยากให้เป็นอินเดียจริงๆ ก็สมใจที่ทำเหมือนเหมือนเหมือนตัวตัวแม่หรือป้าเองเนี่ยอ่าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วจะสามารถทำให้หกสิบได้